ต้อนรับสมาชิก คนใหม่พี่น้องเอ้ย เออ จนว่าสิบ่มีหม่องจอดแล้วพี่น้อง เออรถปิกอัพก็สามสี่คันแล้ว หา ลูกชายอยากได้ก็เลยซื้อให้ลูกชาย มันค่อยไถให้ได้ดีพี่น้องเจ้าคนบ่ได้จ้างข้าเจ้าไปโลดต่ออ้อย หกสิบสอง เอ็ม หกสิบสอง สี่ศูนย์ นี่ละพี่น้อง
หมุนตัวนี้
อืม รุ่นกลางๆพอดีละพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องจำเป็นต้องเอาใหญ่กว่านี้ เพราะว่ารุ่นน้อยมีแล้วพี่น้องบัดที่น่ะ อันนี้ก็เอาไว้แต่ไถให้พี่น้องบัดที่น่ะ รถน้อยก็เอาไว้แต่ขุดมันกับยกล่องพี่น้อง รถน้อยก็เอาไว้แต่ยก อันยกล่องกับขุดมัน นี่ละ
จำเลย
อืม งามอยู่พี่น้องใหญ่อยู่ใบมีดกว้างขวางดี
ใส่กันละ
งาม
ต้องเลย
ลองโลดกว่าเนี่ยๆลองให้ปายาเนี่ยเอาไปลองเลย บ่อัดเทียก็ได้ดอกบ่แตก ย้อนไปนั่นดอกเขาก็สิบ่ใส่จอระบีมาแล้วแล้วบ่จากหน่อย
รถน่ะใส่มาแล้วครับแต่ว่าผ่านนี่เขาอยากให้ห้อง
บ่ อัดจากหน่อย
อัดก่อนไปใส่งานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเกิด
อืมบ่เขาอันนี้เขาไปลองนี่นี่ใกล้ๆนี่
ครับลองได้อยู่ดอก
อืม นะครับสามผาน
อยากให้มันแน่นเขาก็เอาแนวมาต่อดามแห้งขันยังไงเกียร์ขันจะจ่อมันเบิดแห้ง
เดี๋ยว เบิ่งก่อน ต้อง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 เอาให้มันเอียงอีกอีกน้อยนึงแซก
ลองไปไถบางก่อนก็ได้
นี่ไหม
มันก็ดู
เอาให้มันเอียงอีกอีกน้อยเนี่ยเอาให้มันตรงตรงจังเสียตรงตรง
เอาไปลุยเลย
ตรงท่อไอเสียหน้าถ้าตรงท่อไอเสียหน้าโอเคเลย
บ่มีหยังมากไม่หรอก
อืม
ไถ
ไปโลด
เดี๋ยวผมคุยเรื่องรถไปนึง
อืม
เห็นไหมครับ safety ที่เฮ็ดให้บ่ติดของรถรุ่นนี้สิอยู่ throttle แล้วรถ L อยู่ไหน
อยู่
เดียวครับ
ใต้กล้องป่ะ
อยู่ นี่
มองบ่ติด
อืม
แม่นครับ
มันตะ
รถรุ่น L ถ้าไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ติด
อืม
ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยครับรถรุ่น L safety มันจะอยู่คลัตช์สองอยู่
อืม
พี ที โอ
เอาครับพี่น้อง
ตัวปั้น
แม่นครับ
อ่าแต่ของเฮาเนี่ยมันเหยียบมันก็ติดมันก็สตาร์ทติดเนี่ยแต่ว่าตัวนี้มันต้องว่างนี่เห็นบ่
เนี่ย อืม อืม
แต่ว่าคำมันอยู่สีมันจะบ่ติด
อืม
มันบ่ว่างต้องให้มันอยู่นี่แน่ว่า
อ่า
จุดที่สองคืออยู่พี
เบิ่งเอาพี่น้อง
ที โอกันอ่า
อืม
คือเข้ามาเลยเข้ามา
อืมนี่แหละครับพี่น้อง
มันจะมีไฟโซ่ขึ้น ไฟโซ่ขึ้นก็แสดงว่ามันอยู่ในตำแหน่งปั่นมันก็สิบ่ติดถึงตัวนี้สิว่างนะทางมันสิบ่ติดเรื่อง
สุดยอด ฮะ
ต้องกดตัวนี้ safety มีสองจุด
ไม่ยัง
นี่ก็เกียร์ลัก
อ่าคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเด้อ
เสาไต
สวัสดีครับผม
หลัง